วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลงของหรือการขายของบน มือถือนะครับผ่านแอป eBay นะครับแทนที่จะมาลงในคอมหลายคนถามมาว่ามีมือถือแค่เครื่องเดียวเนี่ยเราสามารถขายของบน eBay ได้ไหมคำตอบเลยนะครับได้วันนี้ผมจะมาสอนให้ดูครับแล้วก็มากดให้ดูว่าเวลาผมลงของเนี่ยทำยังไง แต่ส่วนมากผมไปใช้ในคอมนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเร็วกว่าแต่ว่าผม มั่นใจแน่เลยแน่นอนนะครับเวลาทำในมือถือเนี่ยมันก็เร็วเช่นกันนะครับแล้วแต่เลยว่าใครจะสะดวกหรือไม่สะดวกหรือใครยังไม่มีคอมก็สามารถเริ่มขายของจากมือถือสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวได้นะครับเดี๋ยวจะ ตัดไปที่มือถือแล้วก็เริ่มอธิบายกันเลยนะครับผม
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของแอป eBay บนมือถือนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันครับ ก็ให้ดาวน์โหลดมากัน แล้วก็สามารถกดเข้าไปเลย วันนี้ผมจะมาสอนนะครับว่า วิธีการลงของง่ายๆเนี่ยบนมือถือในแอป eBay เนี่ย ทำยังไง มีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถขาย eBay ได้ไหม บอกเลยว่าได้แน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็นอันนึงก่อน นั่นก็คือ เสื้อผ้าอันนึงที่ผมถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้ว มันคืออันนี้ เป็นเสื้อแขนสั้น ยี่ห้อ Orvis นะครับ Trout Bump นี่คือชื่อรุ่นนะครับ มันเป็นรุ่นแบบตกปลาของยี่ห้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะจำไอ้ตรงนี้ไว้ไซส์ medium ใช่ไหม โอเค แล้วเราก็เข้ามาในแอป eBay เนี่ย ก่อนอื่นเลยเนี่ย มันจะมีอยู่ 2 วิธีหลักๆ ง่ายๆนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถจะ ลงของได้ ก็คือ 1 ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ข้างล่างขวาสุด มันจะมีปุ่มคำว่า selling นะครับ ให้กดเข้าไปนี่ฟ้าๆนี่ เสร็จแล้ว บนสุดเลยมันจะเขียนว่า list an item นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปในนั้นได้เลย แล้วก็พิมพ์ ชื่อหรือ keyword ที่เกี่ยวกับสินค้าตัวนี้นะครับ ของผมเป็นเสื้อตัวเมื่อกี้ยี่ห้อ Orvis นะครับ ผมก็จะเขียนชื่อแบรนด์ไป มันคือเสื้อ อันนี้เราพิมพ์แบบง่ายๆนะครับ มันคือเสื้อแขนสั้นนั่นเองใช่ไหม อะไรประมาณนี้เนาะ และเราก็ สามารถกด go นะครับ แล้วมันก็จะ search ให้เรา ปุ๊บ แล้วเขาก็จะมีตัวอย่างมาให้ดู และเขาจะให้เราดูนะครับว่าเสื้อของเราเนี่ยเหมือนกับตัวไหนในนี้บ้าง ถ้ามันคล้ายๆกัน สมมุติว่าตัวนี้คล้ายๆกันให้กดเข้าไป1ที แล้วเราเห็นปุ่มสีฟ้าข้างล่างนี้ไหมครับ ให้กดคำว่า sell yours นะครับ ข้างล่างปุ่มฟ้าเนี่ยกดไปได้เลย แล้วมันก็จะขึ้นมา แต่ว่า ผมยังจะไม่ กดตรงนี้นะครับ เพราะว่าผม เวลาผมจะลงของเนี่ย ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆก่อน ว่า ให้ไปเช็คราคาก่อนนะครับ ว่าราคาของของที่เราจะขายเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ แล้วเราจะได้รู้ราคาตลาดไง เพราะฉะนั้น วิธีที่2เวลาในการลงของนะครับ นั่นก็คือ search หาสินค้าที่เหมือนกับของเราก่อนเป็นอันดับแรก นั่นก็คือยี่ห้อ Always เมื่อกี้ใช่ไหมครับ รุ่น Trout เอ้ย ใช่ไหม Trout เนาะแล้วก็มีคำว่า Bump นี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นไหม Trout Bump ตรงนี้ ปุ๊บ เสร็จแล้วมันเป็นเสื้อแขนสั้น short sleeve shirt แล้วผมก็ให้กดปุ่ม search นะครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นมา อันนี้ผมเคยลงไปก่อนแล้ว1ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าอันนี้ผมจะทำมันเป็นตัวอย่าง แล้วจะทำให้เพื่อนๆเห็นอีกครั้งนะครับ ก็พอเรามาเห็นในหน้านี้ <coughs> มันก็จะมีเสื้อ แต่ว่าที่เราอยากจะรู้คือให้กดเลื่อนมาทางขวานะครับ นี่มันเลื่อนได้อย่างนี้นะครับ กดมาปุ๊บลงไปข้างล่าง กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้ที่เขียนว่า show more นะครับ ปุ๊บ ลงมาข้างล่างมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า show item นะครับ ให้กดไป1ที นี่มันก็จะเป็นสีฟ้าตรงนี้ให้เลื่อนไปข้างบน ของผมมันเป็นเสื้อที่ใช้แล้ว เพราะฉะนั้น condition อันแรกเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นคำว่า use นะครับ แปลว่าใช้แล้ว แล้วผมก็ดูราคาตรงนี้ เสื้อรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ มันมี 12 เหรียญ 50 เซนต์แล้วก็บวกค่าส่ง 7 เหรียญ รวมๆแล้วประมาณ 20 อันนี้ 18 บวก 5 ก็ประมาณ 23 เหรียญ 11 บวก 5 ก็ 18 เหรียญ 11 บวก 5 ก็ประมาณ10 16 เหรียญกว่า อันนี้ สีฟ้าเหมือนของเราเมื่อกี้เลย เขาขายอยู่ที่ 36 เหรียญ อันนี้อาจจะได้ราคาที่ มากเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเสื้อไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่จะขายได้ราคาดีกว่าบน eBay นะครับผม 2XL แต่เท่าที่ดูราคาจะอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 25 เหรียญโดยประมาณนะครับผม ผมก็เลือกมาสักอัน สมมุตินะ ผมเลือกอันนี้นะครับปุ๊บ เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นข้างบนไหมครับ มันจะเขียนว่า sell other item แล้วก็ปุ่มที่ 2 มันจะเขียนว่า sell one like this แปลว่าเรามีเสื้อเหมือนกับแบบนี้ที่เราอยากจะขาย ก็ถูกต้องนะครับ ผมมีเสื้อที่คล้ายๆกันก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับ แขนสั้นเหมือนกันรุ่นเดียวกัน ก็กดเข้าไปนะครับ เขียนกดตรง sell one like this นะครับ อันที่2ครับ ปุ่มฟ้าที่ 2 ตรงนี้ปุ๊บ กดเข้าไป แล้วมันก็จะโหลดนะครับ มาอยู่ในหน้าของ listing ที่เขาจะให้เราแก้พวก keyword อย่างเงี้ยให้กลายเป็นของเราเองได้ มันก็มีไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดใครทำบ่อยๆก็จะ ชินไปเอง อันแรกสุดเลยนะครับ ให้เราใส่รูปก่อน photo ปุ๊บ ผมก็เลือกรูปทั้งหมดมา แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ ไม่ อันนี้เขาจะมีโหมดทำให้พื้นหลังเป็นสีขาว แต่ว่าผมจะไม่ได้ทำตอนนี้นะครับ ไม่อยากเสียเวลา ก็กดไม่เอาตอนนี้ไป พอรูปเราโหลดเสร็จเนี่ย ให้เรากดคำว่า done นะครับ สีฟ้าข้างบนขวามุม กดเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว รูปเราได้เรียบร้อย อันที่สองคือชื่อนะครับ <coughs> เราจะไม่ตั้งชื่อตามเขานะครับ อันนี้ วิธีการตั้งชื่อเนี่ย ผมเคยบอกเพื่อนๆ หรือเคยสอนไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งใน YouTube นะครับ ลองกลับไปหาดูกันได้นะครับ ว่าคลิปเขียนการเขียน title เขียนยังไง แต่ว่าผมอาจจะมาอธิบายวิธีการเขียนอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ในคลิปหน้าๆนะครับ ก็ก่อนอื่นเลย ผมก็เขียนชื่อก่อนเลยว่ารุ่นอะไร มันคือยี่ห้อ Orvis นั่นเอง รุ่น Trout Bump นะครับผม แล้วก็มันคือเสื้อผ้าผู้ชาย ก็เขียนผู้ชายไปนะครับผม ไซส์ ขนาดนะครับ medium สีฟ้า เป็นเสื้อแขนสั้น มันเป็นเสื้อตกปลาด้วย fishing นะครับ shirt นะครับ แล้วก็มันมีเปิดข้างหลังด้วยนะครับ เป็นที่ระบายอากาศข้างหลัง การตั้งชื่อก็จะประมาณแค่นี้เอง พอเราตั้งชื่อเสร็จปุ๊บ เราก็กด done นะครับ คือการเสร็จเรียบร้อย อันนี้มันก็จะกลายเป็นชื่อของเราแล้ว ลงมานะครับ ต่อมาคืออันที่2นะครับ คือ item specific นะครับ หรือว่ามันคือรายละเอียดของเสื้อตัวนี้ของเรา อันที่เราเปลี่ยนเนี่ย เราต้องมาดูกันว่าเราจะเขียนอะไรมั่ง อันแรกสุดนะครับ เป็น condition นะครับ หรือว่าสภาพของเสื้อ มันก็จะมีให้เราเลือกของผมเป็นใช้แล้วนะครับ ใช้แล้วจะมีอยู่2คำนะครับ คำแรกคือ pre-owned คือสีฟ้านี้ อันนี้ กับอันที่2คือคำว่า use นะครับ บางครั้งมันจะมีคำว่า use หรือว่า pre-owned นะครับ เลือกแค่อันเดียว ต่อมามันจะมี option ให้เราเลือกว่า <coughs> อันแรกคือ new with tag นะครับ แปลว่าตัวใหม่เลยมีป้าย อันที่2คือ new with defect นะครับ แปลว่าตัวใหม่เหมือนกันแต่มันมีตำหนิ อันสุดท้ายนะครับ คือ new without tag นะครับ แปลว่า <coughs> ขอโทษนะครับ แปลว่าตัวใหม่ แต่ว่ามันไม่มีป้าย อันนี้ผมเลือกถูกแล้วก็คืออันที่ใช้แล้ว <coughs> ขอโทษนะครับ ต่อมาเรามาที่ อันที่2นั่นกันนะครับ มันคือยี่ห้ออะไรนะครับ แบรนด์นั่นเอง เราสามารถเขียนไปในนี้ได้ สมมุติถ้าเราไม่มีนะครับ แต่ว่าในของผมมันขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ย Orvis ผมก็แค่กดลงไปแค่นั้นเอง แล้วก็กด done ข้างบนนะครับ จบ อ้าว หาย เอาใหม่ ปึ๊บ กดยี่ห้อ Orvis ของผมนะครับ แค่นี้ ต่อมาเป็นไซส์นะครับ กดเข้าไป อันเนี้ยเขาจะมีให้เลือกก่อนนะครับ ว่ามันเป็นไซส์แบบธรรมดา หรือว่าไซส์แบบพิเศษ พิเศษคืออะไร มันจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ ไซส์ที่ของคนตัวสูง หรือว่าของคนตัวใหญ่นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือก แต่ของผมเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็กดโอเคไป ต่อมานะครับ มันจะให้เราเลือกขนาดไซส์ของเรา นี่ ของผมไม่ใช่ 2XL แต่มันเป็นแค่ medium ผมก็มากด medium M แค่นี้มันก็จะเปลี่ยน sleeve length คือขนาดของแขนนะครับ ของผมเป็นแขนสั้น ผมก็เลือกแขนสั้น แค่นั้นเอง สีนะครับ color ของผมเป็นสีฟ้าก็เขียนว่า blue แล้วก็เลื่อนลงมาดูปุ๊บ ตรงนี้ไอ item specific ตรงนี้ของเราเนี่ย ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องใส่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าใส่ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม อ่ะ pattern นะครับ หรือว่ารูปแบบมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับของผมมันเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยเนาะก็เป็น solid ไป มันก็จะมีแบบรูปแบบเป็นเสื้อมีลายสัตว์หรือเป็นลายทหาร เป็นลายตาราง เป็นลายบล็อกอะไรอย่างเงี้ยเราแล้วแต่เราจะเลือกเลย ถ้าเกิดของเราเป็นแบบไหน แต่ของผมถูกแล้วนะครับ ถ้าไม่มีสามารถเขียนลายเข้าไปเองได้นะครับ ต่อมาผมจะมาดูที่ material นะครับ material แปลว่าทำมาจากอะไร เราก็มาดูในเสื้อของเรานะครับ นี่เพื่อนๆเห็นข้างบนนี้ไหม 60% cotton 40% polyester นะครับ ผมก็มาเลือกเลย ตรงนี้มันไม่มีใช่ไหม ผมก็เขียนเข้าไปเอง cotton แล้วส่วนมาก eBay เขาจะใช้คำว่า blend นะครับ blend แปลว่า cotton รวมกับอะไรสักอย่าง ก็อันนี้นะครับของผม บางอันเนี่ย fabric type ผมไม่ใส่นะครับ ปกติเป็นของ department นี่คือของผู้ชายหรือของผู้หญิงของเด็กของผู้ชายเด็กผู้หญิงอะไรก็ว่าไปนะครับ ของผมก็เป็นของผู้ชายคนโต ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่หมดนะครับ เนี่ยอย่างตรงเนี้ย neckline คือตรงคอเนี่ยเป็นยังไงของผมมันเป็นแบบ collar ใช่ไหมเป็นปกขึ้นมาก็ใส่ collar ไป แค่นี้เองไม่จำเป็นต้องใส่หมดนะครับเพื่อนๆผมแค่อยากจะใส่ให้มากที่สุดให้เพื่อนๆเห็นนะครับ <coughs> เราก็ให้เลื่อนลงมาอีกปุ๊บตรงนี้มันจะมีข้อมูลเพิ่มเติม เราไม่จำเป็นต้องใส่หมดก็ได้เราข้ามไปเลยก็ได้นะครับ พออันนี้คือ item specific ทั้งหมดนะครับ พอเราพอใจในสิ่งที่เราเขียนไปแล้วอ่ะให้เรากดคำว่า done ข้างบนขวานี่นะครับปุ๊บมันก็จะกลับมาหน้าเดิมแล้วเห็นปะอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ รูปภาพก่อนชื่อแล้วก็ item specific หรือว่ารายละเอียดนั่นเอง ต่อมานะครับเขาจะให้เราเลือกว่าเสื้อผ้าของเราเนี่ยจะอยู่ในหมวดหมู่ไหนของผมนะครับ ลองมาดูหมวดหมู่กันดีกว่า นี่ของผมเป็นเสื้อของผู้ชายใช่ไหมเราก็ไปหาเสื้อของผู้ชายก่อน bottom นี่คือพวกกางเกงนะครับ อันแรกเนี่ยเสื้อ bottom เนี่ย men bottom เนี่ยคือพวกกางเกงหรือว่ากระโปรงหรือส่วนล่าง แจ็คเก็ตก็คือแจ็คเก็ต top ก็คือเสื้อของผู้หญิง ข้างล่างอันนี้นะครับตอนผมเป็นเสื้อผู้ชายก็ต้องเป็นอันนี้นะปุ๊บกดเข้ามา เป็นแล้วเราก็เลือกต่อไปอีกนะครับว่า เอ้ยกด อ๋ออันนี้คือหมวดหมู่ของในร้านค้าของตัวผมเองผมดูผิดอันเราต้องมาดูที่อันแรกนี่เนาะ category อยู่อันแรกสุดนะครับกดเข้าไป อ่ะมันก็จะมีให้เราเลือกแล้ว ไอ้ suggest เนี่ยมันคือมันจะตรวจสอบจากชื่อที่เราเขียนไปในบน title นะครับแล้วมันก็จะ ขึ้น option มาให้เราดูว่าไหนตรงกับของเรามากที่สุดนะครับแต่สมมุติว่าเพื่อนๆอ่ะมันไม่มีขึ้นอย่างนี้นะครับให้ลงมาข้างล่างตรงนี้ปุ๊บแล้วมาหาหมวดหมู่ของตัวเราเอง ก่อนอื่นเลยของผมเป็นเสื้อผ้าเนาะ ผมก็ต้องมาหาที่ พวกเสื้อผ้ามีไหมเอ่ย อ่ะนี่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม clothing shoe แล้วก็ accessory นะครับมันคือหมวดเสื้อผ้านั่นเองถ้าของเพื่อนเป็นกระเป๋าเป็นอย่างอื่นเป็นอะไรมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหนังสือก็จะอยู่ตรงนี้หรือเป็นอุปกรณ์อื่นๆเพื่อนๆก็ลองอ่านดูนะครับว่าอยู่ในหมวดหมู่ไหนกดเข้าไปก่อนเสื้อผ้าปุ๊บ เป็นของผู้ชายนะครับผมกดเมน เป็นของเสื้อผ้าเนาะไม่ใช่กางเกงเอ้ยไม่ใช่รองเท้าหรือว่าอย่างอื่นนะครับ accessory ก็คือเข็มขัดหมวกอะไรพวกนั้นอะแต่ว่าของผมเป็นเสื้อผ้าก็กดไปอันแรก แล้วก็มาที่เสื้อนะครับเชิ้ตตรงนี้ เป็นของผมเป็นเสื้อติดกระดุมแขนสั้นเพราะฉะนั้นก็คืออันแรกนั่นเองเป็น casual button down shirt นะครับ กดเข้าไปแค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยกดดัน เสร็จแล้วผมจะเลื่อนลงมาอีกที่อันต่อไปนั่นก็คือ description กดเข้าไป description คือรายละเอียดของเสื้อผ้าเรานะครับ อันนี้เขาก็จะขึ้นมาอะไรแล้วก็ไม่เป็นไรลบไปก็ได้ผมก็จะบอกว่า เสื้อผ้า เสื้อตัวนี้นะครับ อยู่ใน ใช้งานในการใช้งานที่ดีนะครับ great use condition ผมไม่เขียนอะไรมากหรอกครับโดยปกติแล้ว อ่ะอันนี้เราจะเขียนอะไรก็ได้หรือไม่เขียนเลยก็ได้เช่นกันนะครับผมเขียนแค่นี้ก็พอกดเสร็จแล้วเรียบร้อย มันอาจจะถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรที่แหวกแนวหรือว่าอยากจะอธิบายเกี่ยวกับสรรพคุณหรือว่าการใช้งานหรืออะไรพวกนี้สามารถเขียนลงไปในช่องนี้ได้นะครับหรือว่าสภาพอะไรเงี้ยผมก็จะไม่เขียนมากเพราะมันคือเสื้อเนาะผมก็บอกว่ามันอยู่ในสภาพที่ดีมากๆแค่นั้นเอง ต่อมาลงมาที่ราคานะครับ การตั้งราคาผมเคยสอนไปในคลิปก่อนนะ แต่ว่าจะให้ดูคร่าวๆนะครับ วิธีการที่ผมคิดเนาะ จากราคาตลาดอย่างที่เราเห็นเนาะ ประมาณ 15 เหรียญถึง 30 เหรียญใช่ไหม ผมก็ตั้งไว้กลางๆ มันจะมีอยู่ 2 หมวดนะครับเพื่อนๆ อันแรกคือแบบ auction หรือแบบประมูล อันที่ 2 คือแบบ buy it now ข้างล่างนี่นะครับ ก็คือการซื้อขายได้ทันที แต่วันนี้ผมอยากจะให้มาซื้อ ของอ๋อผมอธิบายทีละอันเลยดีกว่า auction ก่อนเลย auction คือแบบประมูลเนาะ เพื่อนๆก็จะเห็น option ตรงนี้ใช่ไหม อันแรกสุดเนี่ย คืออะไร คือราคาตั้งต้นต่ำสุดที่เราจะใส่ได้คือ 99 เซนต์ แต่ว่าแล้วแต่เลยนะครับ เพื่อนๆอยากจะใส่เริ่มต้นที่ 9 เหรียญ9 9 เหรียญเลยก็ได้เช่นกันนะครับ มันคือราคาที่เราอยากจะให้เริ่มจะเป็นอะไรก็ได้ อันที่2นะครับ มันคือ duration หรือว่าระยะเวลาของงานประมูลของเรา ผมแนะนำ7วันนะครับ แล้วก็ให้มันไปจบที่วันอาทิตย์นะครับ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ อันต่อมานะครับ ที่เขียนว่า at reserve price นะครับ มันแปลว่า ถ้าเกิดมีคนประมูลต่ำกว่าราคานี้ ถ้าเกิดมันต่ำกว่าราคานี้ การประมูลที่เกิดขึ้นแล้วอ่ะ มันสามารถ มันไม่ สมมุตินะ ถ้าเกิดมีคนประมูลชนะใช่ไหมถ้าเพื่อนๆไม่มีตรงนี้นะ สมมุติถ้าเราได้ราคาที่ต่ำมากๆอ่ะ ยังไงเราก็ต้องขายให้เขาครับ เพื่อที่จะไม่ให้โดน defect กับตัวเองนะ ถ้าเขาซื้อชนะเขาก็ต้องได้ราคานั้นไป แต่ถ้าเรากดตั้งอันนี้ไว้อ่ะ สมมุติถ้าเขาชนะ แต่ว่ามันต่ำกว่าราคาที่เราตั้งอ่ะ เราจะไม่โดนอะไรเลย แต่ว่ามันจะคิดเงินค่าลงด้วยนะครับ ถ้าเรากดอันนี้ไป เพราะฉะนั้นผมจะไม่แนะนำนะครับ ส่วนตัวนะ ผมยกเว้นมันจะแพงแล้วของดีจริงๆ ผมถึงจะใส่อันนี้ไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของธรรมดาไม่จำเป็นหรอกครับผม อันต่อมานะครับคือ scheduling listing start time นะครับ มันก็คือบอกว่าเราสามารถตั้งไว้ล่วงหน้าก็ได้ว่าเราอยากจะประมูลในวันไหนในเวลาไหน แต่ว่ามันจะเสียเงินเพิ่มเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น2อันนี้ผมอาจจะไม่แนะนำและนี่ก็คือหมวดประมูลครับ ซึ่งผมไม่เอา ผมก็กดปิดไป ต่อมานะครับ มันคือหมวด buy it now ครับ buy it now คืออันที่2นี่ buy it now แปลว่าซื้อทันที ต้องจ่ายเงินทันทีนะครับ ลูกค้าถึงจะซื้อได้ มันก็จะมีราคา price นะครับ เขาก็จะแนะนำว่าตลาดเนี่ยจากแนะนำของ eBay มาเท่าที่เราดูนะครับ ตลาดณปัจจุบันเนี่ย ราคามันจะอยู่ที่ 15 เหรียญถึง 30 เหรียญ ผมตั้งกลางๆ 20 เหรียญพอ เอาขายเร็วไม่เอากำไรเยอะอะไรเงี้ย ตั้งไป 19.99 แล้วก็มี duration เหมือนกันครับ อันนี้คือมันล็อกไว้ให้แล้วคือ good until cancel แปลว่ามันจะลงเดือนต่อเดือนให้เราเองโดยอัตโนมัติ แล้วมันก็จะถามว่าเอา offer ไหม เอานะครับ เพราะว่ามันจะดี ลูกค้าสามารถต่อราคากับเราได้ มีของกี่ชิ้น 1 ชิ้นก็เขียนไป 1 ชิ้น ต่อมาแค่นี้เองนะครับ เกี่ยวกับการตั้งราคา เสร็จแล้วผมกด done ข้างบนขวามุมสุดนี่นะครับปุ๊บ เสร็จเลื่อนลงมาอีกนะครับ ตรงนี้เป็นการ ส่งของนะครับ วิธีการส่งของเนาะ ก็กดเข้ามาปุ๊บ มันอันแรกคือเกี่ยวกับการบอกขนาดของแพ็กเกจเรานะครับ เราก็ลองไปวัดดูเอาเองครับ อันที่2คือ ใช้อะไรใช้แบบไหนในการส่งนะครับ ส่วนมากของผมก็จะเป็น first class mail นะครับของ USPS USPS ทำไมไม่มีให้เลือกว่า ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้มันไม่ขึ้น แปลกมาก ปกติผมจะทำในคอมนะครับ แต่ตรงนี้มัน first class มันจะไม่ขึ้นในนี้ อ๋อ เพราะเราในผมขอเปลี่ยนตรงนี้ก่อน first class เนี่ยน้ำหนักอ่ะ มันจะต้องต่ำกว่า1 พาวนะครับในอเมริกา เดี๋ยวผมขอดูคร่าวๆแล้วกัน ผมวัดน้ำหนักมาแล้ว เห็นป่ะ 8.4 ของผม 8.4 8.4 นะครับ แต่ว่ามันต้องตัดเป็นเลขกลมๆ ก็คือ 9แพ็กเกจของผมก็จะประมาณ 12 คูณ 9 คูณ 1 นะมันก็น่าจะมีให้เลือกแล้ว first class นี่ครับของผมคือ first class อันนี้ ปึ๊บ แต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆนะครับ ของเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย อาจจะเลือกเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมไม่ใช่แบบนี้เลย อันนี้คือสำหรับคนที่อยู่ในอเมริกานะครับ เลือกแบบไหนในเมืองไทยผมมีคลิป ส่งของไปต่างประเทศลองกลับย้อนดูได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไปค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับ มันก็จะมี option ให้เลือกอีกบางอันนะครับ ว่าเราอยากส่งของทั่วโลกไหม ใช่ ผมก็กดอันนี้ไปปุ๊บ global นะครับ global shipping แล้วก็รับของโดยที่ไม่ส่งได้ไหม ถ้าใช่ก็กดอันนี้ไปได้โดยเช่นกันนะครับ แต่ผมไม่เอา แค่นี้นะครับในการส่งของแล้วก็กด done ไปเรียบร้อย อันต่อมานะครับจะเป็นในหมวดของการจ่ายเงินนะครับ preference แต่ว่าผมจะไม่ ตรงนี้นะครับ แต่ผมจะไม่ยุ่งกับมัน เพราะมัน auto มาให้เราเรียบร้อย ก็เลื่อนผ่านเลย แล้วอันสุดท้าย donate ให้กับ พวก donate อ่ะเป็นอะไรนะบริจาคเงินให้กับ องค์กรต่างๆไหมก็ไม่เอาก็ไม่เป็นไร แค่นี้เองนะครับ เพื่อนๆก็กดปุ่มสีฟ้านี่นะครับ list your item นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือการลงของแบบง่ายๆนะครับผม ก็กด done แค่นี้เอง เดี๋ยวจะตัดไปที่หน้าจอปกตินะครับ
ก็แค่นั้นนะครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการขายของการวิธีการลงของ ของ eBay นะครับ ลงบน โดยใช้มือถือนะครับ ผ่านแอป eBay นั่นเอง ก็ผมบอกเลยนะครับว่ามันตามจริงแล้วมันจะไม่นานขนาดนั้นนะครับ ปกติเนี่ย2 นาทีก็น่าจะเสร็จแล้วสำหรับคนที่เคยลงประจำเนี่ย แค่ตั้งชื่อใส่รายละเอียดนิดหน่อย แน่นอนครับ ถ้าเกิดใคร สำหรับมือใหม่ก็ค่อยๆเรียนรู้ก่อนนะครับ ว่าเพราะเรายังไม่ชินไงว่าเราจะขายอะไร แล้วก็ของลักษณะไหนอะไรเงี้ยมันก็จะใช้เวลาหน่อย ตอนแรกๆผมก็ใช้เวลานานนะครับอาจจะประมาณ 10 นาที 15 นาทีต่อการลงของ 1 ครั้ง พอผมเริ่มทำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเหลือลงมา ตอนนี้ประมาณแค่1 นาทีผมก็ทำเสร็จได้แล้วต่อ 1 ชิ้นนะครับ ก็มันไม่ยากเลยทีเดียว1ถึง2อาจจะ1นาทีอาจจะเร็วไปอาจจะประมาณ 3 นาทีอะไรเงี้ยเสร็จเรียบร้อยได้แน่นอน เพราะฉะนั้น การลงของผ่านมือถือสามารถขายของได้ครับ มี ขาย eBay สามารถมีมือถือเครื่องเดียวก็ขายได้ครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ มาอธิบายในการขายของผ่านมือถือเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ eBay อยากจะให้ทำคลิปแนวไหนนะครับ หรือว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับ ถามกันมาได้หรือ inbox กันมาได้นะครับ คอมเมนต์มาทาง YouTube inbox มาทาง Facebook Page ผมได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ